ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ ที่ต้องจับตานะครับเดี๋ยวเดือนหน้าก็เทศกาลสงกรานต์เนี่ยหยุดยาว6วันหลายคนเนี่ยวางแผนท่องเที่ยวเอาไว้แล้วจะไปที่นู่นที่นี่จองตั๋วเครื่องบินจองที่พักอะไรไปเรียบร้อยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่เพราะว่าที่น่ากังวลใจก็คือกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์ของตลาดบางแคตอนนี้เขาก็มีการตรวจหาเชิงรุกนะครับปรากฏว่าเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกเอาเฉพาะวันนี้เนี่ยตัวเลขที่เขาแถลงออกมานะ107 คนคุณผู้ชมฮะ ตรวจไปแล้วเนี่ยเจอ107 คนที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่มาจากกลุ่มของตลาดบางแค ล่าสุดนะครับ ทางสบคบอกว่าได้มีการเก็บตัวอย่างด้วยวิธีการตรวจค้นแบบสวอปนะครับก็คือเอาเชื้อหาเชื้อทางโพรงจมูกนะครับตรวจแบบสวอปไป995 คนผลยืนยันมีผู้ติดเชื้อเนี่ย107 คน โดยเน้นตรวจที่ตลาดวันเดอร์เป็นหลักแล้วก็มีตลาดใกล้เคียงรวมทั้ง มี7ชุมชนที่อยู่โดยรอบนะครับนอกจากนี้ครับมีการตรวจด้วยการเก็บตัวอย่างน้ำลายไปอีก 2,772 คนคือการเก็บตัวอย่างด้วยน้ำลายเนี่ยง่ายกว่าการเก็บตัวอย่างทางโพรงจมูกเก็บได้เยอะนะฮะจำนวนคนเนี่ยเก็บได้เร็วกว่าแต่ ผลที่ออกมาเนี่ยผลการตรวจเนี่ยมันออกมาช้ากว่านะครับคือวิธีการเก็บตัวอย่างง่ายกว่าแต่ผลเนี่ยช้ากว่าแต่ก็แม่นยำอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 2,772 รายเนี่ยผลยังไม่ออกคุณผู้ชมครับผลยังไม่ออกไอ้ที่ผลออกมาเนี่ยคือผลของคนที่เก็บตัวอย่างทางโพรงจมูก107 ราย นอกจากนี้พบว่ามีความเชื่อมโยงไปอีก4จังหวัดก็คือสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสาครและก็เพชรบุรี คือมีคนเข้าออกตลาดเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงไปเพราะว่าเดินทางไปที่นู่นที่นี่ ล่าสุดก็มีการเก็บตัวอย่างด้วยการตรวจหาเชื้ออย่างต่อเนื่องโดยมีรถพระราชทานไปตรวจที่ย่านตลาดบางแคซึ่งใครที่รู้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ไปรับการตรวจได้เลย นี่นะครับ นอกจากตลาดบางแคเดี๋ยวดูภาพที่เป็นภาพของภาพถ่ายดาวเทียมหน่อยจะเห็นนะครับว่า ในย่านนี้เนี่ยมีหลายตลาดนะครับตลาดวันเดอร์ตลาดใหม่บางแค แล้วก็มีตลาดศูนย์การค้าบางแค มีตลาดบางแคตลาดสิริเศรษฐนนท์หรือว่าแสงฟ้าเก่า มีตลาดกิติ นี่นะ6ตลาดอยู่ในย่านนี้คุณผู้ชมฮะเชื่อมโยงกันหมด มีข้อมูลไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อคนแรกนะครับเป็นพ่อค้าอยู่ตลาดวันเดอร์เป็นผู้ชายอายุ 21 ปี มีแผงขาย ไข่ไก่อยู่ในตลาดวันเดอร์แล้วก็เป็นเจ้ามือแชร์ มีพฤติกรรมเดินรอบตลาดหมายความว่าเดินเก็บเงินลูกแชร์นะฮะเดินไปรอบตลาดเลยนะครับวันที่ 1 มีนาคมมีอาการ ไข้ไอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสต่อมา 5 มีนาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร จากนั้นมีการรายงานไปยังศูนย์บริการสาธารณสุข 4 ศูนย์บางแคก็รีบลงพื้นที่สอบสวนโรคเบื้องต้นไปที่ตลาดวันเดอร์และเริ่มเก็บตัวอย่างจากสมาชิกในครอบครัวของพ่อค้าคนนี้รวมทั้งแผงที่ติดกันก่อนปรากฏเจอเชื้อก่อนเลย 11 รายต่อมาวันที่ 7 มีนาคมได้มีการสั่งปิดตลาดวันเดอร์เพื่อทำการบิ๊กคลีนนิ่ง 9 มีนาคมสำนักอนามัยกทมร่วมกับกรมควบคุมโรคลงพื้นที่ปฏิบัติการค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติม ทั้งนี้ 6 ตลาดที่มีพื้นที่ติดกันเนี่ยค่อนข้างจะแออัดโดยเฉพาะตลาดวันเดอร์มีมากถึง 1,000 แผงค้าผู้ค้าและลูกจ้างรวมอยู่ที่ตลาดแห่งนี้ประมาณ 1,200 คน รวมถึงมีหลายทางเข้าออกมาตรการคัดกรองจึงอาจจะย่อหย่อนนะฮะ นี่นะครับรวมทั้งพื้นที่ใต้ถุนห้างสรรพสินค้าวันเดอร์ที่อยู่ติดกันก็ค่อนข้างเตี้ยไม่มีการระบายอากาศที่ดีและยังมีการตรวจสอบว่าพฤติกรรมของผู้คนในตลาดเองก็ ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือถ้าสวมใส่ก็แบบผิดวิธีเพราะฉะนั้น มันก็กันได้ยาก ล่าสุดเราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อที่เป็นคลัสเตอร์ ของตลาดย่านบางแคนั้นน่าเป็นห่วงขนาดไหนนะครับสดจากที่จริงครับ วันนี้คุณเจี๊ยบพรทิพย์ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะคุณบรรจงคะสดจากที่จริงกับเจ๊พรทิพย์เราอยู่กันที่เขตบางแคส่วนจุดที่เราอยู่ขณะนี้ก็คือด้านหน้าตลาดวันเดอร์ตลาดที่พบผู้ติดเชื้อนะคะซึ่งตลาดแห่งนี้มีการปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 8 นะคะแต่เราจะไปดูบรรยากาศก่อนตามที่คุณบรรจงได้รายงานไปซึ่งเป็นข้อมูลของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งระบุว่าจากการสอบสวนโรคนะคะพบว่าตลาดแห่งนี้นะคะมีสภาพที่ค่อนข้างที่จะแออัดนะคะมีหลายแผงค้ารวมไปถึงเพดานที่ค่อนข้างต่ำแบบนี้นะคะและไม่มีพัดลมระบายอากาศค่ะก็อาจจะส่งผลต่อในเรื่องของการความเสี่ยงในเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีนะคะรวมไปถึงมาตรการที่เป็นการจุดตรวจนะคะก็อาจจะมีความย่อหย่อนรวมไปถึงในส่วนการสวมใส่หน้ากากอนามัยของผู้ค้าแล้วก็ในส่วนของลูกจ้างที่เป็นชาวต่างชาตินะคะจากข้อมูลของสำนักงานเขตบางแคระบุว่าที่ตลาดในพื้นที่เขตบางแคทั้งหมด 6 ตลาดด้วยกันนะคะมีผู้ค้าและก็แรงงานชาวต่างด้าวนะคะประมาณทั้งหมดประมาณ 3,000 คนค่ะซึ่งจากการสำรวจในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าทางตลาดวันเดอร์นะคะก็มีการปิดตลาดไปก่อนหน้านี้จากข้อมูลนะคะซึ่งที่เราได้ลงพื้นที่นะคะบรรยากาศที่ตลาดบางแคตอนนี้ทั้งหมด 6 แห่งนะคะปิดไปแล้ว 2 ตลาดคือตลาดหลังห้างวันเดอร์ที่ปิดตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาและตลาดสิริเศรษฐนนท์นะคะปิดในวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยหลังจากที่พบผู้ป่วยนะคะทางเขตก็เข้ามาดำเนินการปิดตลาดทันทีพร้อมมีคำสั่งให้เจ้าของตลาดนะคะทำการปรับปรุงโครงสร้างตลาดเพิ่มระบบระบายอากาศเนื่องจากลักษณะของตลาดมีความแออัดหลังคาต่ำโดยจะต้องปรับปรุงให้ทันภายใน 15 วันนะคะจากนั้นกรุงเทพมหานครจะลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งว่าจะทำการให้เปิดหรือปิดต่อนะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งนี้ส่วนตลาดอื่นๆอย่างเช่นที่ตลาดใหม่บางแค ตลาดกิตินะคะจะทำการปิดทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งหมด3วันด้วยกันและจะทำการเปิดอีกครั้งนะคะในวันศุกร์นี้เดี๋ยวเรามาตัดภาพสดๆมาขณะนี้นะคะตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ค้านะคะว่าที่ผ่านมาตลาดวันเดอร์เองนะคะรวมถึงตลาดต่างๆเนี่ยมีมาตรการในการควบคุมโควิด -19 มากน้อยขนาดไหนจริงๆเราได้ทับทามนะคะส่วนของแม่ค้ารายนี้เอาไว้แต่ว่ากำลังขายของอยู่ เดี๋ยวเราจะพูดคุยนะคะ ยายจ๋าขออนุญาตตามที่คุยกันไว้ที่ตลาดวันเดอร์เนี่ยเดิมทีเนี่ยเขามีมาตรการป้องกันโควิด มาดีไหมคะ
ทอนเท่าไหร่
เดี๋ยวให้ยายไทยทอนตังก่อนสักครู่นะคะจากข้อมูลที่ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าที่ตลาดเนี่ยมีมาตรการในการป้องกันโควิดค่อนข้างที่จะหละหลวมนะคะคุณยายย้ำอีกทีว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเขามีมาตรการป้องกันโควิดดีหรือไม่ดีคะ
ดีค่ะ
ดียังไงบ้างเอ่ย
เข้มงวดเลยค่ะ
เข้มงวดยังไงบ้างคะ
เข้าตลาดเนี่ยก็ต้องตรวจหมดเลย ตรวจทั้งแม็กทั้ง ไอ้วัด ภูมิ
วัดอุณหภูมิด้วย
จ้ะ
แล้วผู้ค้าแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาสวมหน้ากากอนามัยกันไหมคะ
ออกมาเราก็เห็นสวมนะ
สวมใต้คางไหม
อ๋ออย่างนี้เราไม่รู้นะเราไม่ได้สังเกต
ไม่ทันสังเกตแต่เห็นว่าที่ผ่านมาก็มีมาตรการที่ดี
เออ
ส่วนตัวตัวเองเป็นผู้ค้าด้านหน้าตลาดแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในตลาดมีความกังวลว่าจะติดโควิดไหมคะ
<chuckles> ก็ไปตรวจเหมือนกันนะ <chuckles>
เราไปตรวจกังวลไหมเอาตรงๆ
เราก็ไม่ได้ไป ใกล้ชิดใครเนี่ย
ค่ะ ก็สบายใจในระดับหนึ่งตอนนี้ขายของได้ไหมวันนี้เห็นนั่งเงียบมาตั้งวันเพิ่งขายได้เมื่อกี้นี้ใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะเพิ่งจะขายได้เนี่ย
ตอนนี้ เงียบมากไหมเงียบตั้งแต่วันไหน
เงียบมากเลยไม่มีคนเลยอ่ะ
อยากให้หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะกรุงเทพเข้ามาช่วยในเรื่องอะไรยังไงบ้างสร้างความมั่นใจไหมหรือว่ายังไงคะ
มันก็อยากจะให้มีคนเยอะๆมาซื้อของเราอ่ะ <chuckles>
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะยายขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอไปอีกคนนึงสดๆเลยละกัน ไหนๆก็เป็นผู้ซื้อแล้วที่ผ่านมาตลาดก็มีมาตรการในการดูแลป้องกันโควิดดีไหมคะ
มีค่ะ ก็ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็มีแอลกอฮอล์มีเจลล้างมือให้ ทุกครั้งที่เข้าตลาด
แล้วแม่ค้าพ่อค้าหรือว่าแรงงานต่างด้าวนี่เขาใส่หน้ากากถูกวิธีไหมคะ
ก็ต้องใส่อะค่ะ เพราะถ้าเกิดไม่ใส่เขาจะไม่ให้ขายของ
ส่วนตัวพี่เองตั้งครรภ์ด้วยมีความกังวลไหมอยู่ในพื้นที่
ก็กังวล <chuckles>
มีวิธีป้องกันตัวเองยังไงตอนนี้คะ
ก็ไม่เข้าใกล้อะไรมากเกินไปอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาคุยกันก็ต้องใส่แมส
ค่ะโอเคงั้นดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่รายงานไปนะคะว่าตลาดทั้งหมด6แห่งด้วยกันนะคะมี2แห่งคือตลาดวันเดอร์แล้วก็สิริเศรษฐนนท์นะคะจะต้องทำการปิดจนกว่าจะมีการปรับปรุงส่วนตลาดอื่นเนี่ยจะทำความสะอาดนะคะปิดตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นเวลา3วันเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของรถพระราชทานนะคะที่วันนี้เข้ามาตรวจหาเชื้อสำหรับมาตรการ
ค่ะ
Active Case Finding ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็มีรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานนะคะให้บริการเก็บตัวอย่างเชื้อผู้ที่มีประวัติไปตลาดในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานะคะและชุมชนในพื้นที่สามารถที่จะมารอรับบัตรคิวนะคะเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ฟรีที่บริเวณสวนสาธารณะข้างเดอะมอลล์บางแคค่ะโดยวันนี้ทำการตรวจไปแล้ว 800 คนนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะจนถึงวันที่ 26 มีนาคมค่ะจะทำการตรวจรองรับอีกประมาณ 1,000 คนนะคะซึ่งหากประชาชนที่ชมรายการอยู่นะคะอยากจะมาตรวจนะคะสามารถมาติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.นะคะโดยผู้ติดเชื้อนะคะจากตลาดบางแคทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาติเบื้องต้นทางกรุงเทพมหานครระบุว่าได้ส่งตัวนะคะไปรักษาที่สถานพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับผู้ที่ติดเชื้อไม่แสดงอาการนะคะจะถูกส่งตัวไปกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับมาตรการในวันพรุ่งนี้ทางสำนักงานเขตบางแคนะคะจะเข้ามาทำความสะอาดหรือว่าบิ๊กคลีนนิ่งทั้ง 6 ตลาดด้วยกันโดยในช่วงเช้าจะเป็นการทำความสะอาดแห้งแบบปัดกวาดนะคะส่วนในช่วงบ่ายนะคะจะทำการในเรื่องการฉีดพ่นฆ่าเชื้อและการเช็ดทำความสะอาดค่ะซึ่งตลาดนะคะทั้ง 6 แห่ง 4 แห่งปิด 3 วันเปิดอีกทีวันศุกร์ส่วนอีก 2 แห่งที่อยู่ด้านหลังนี้จะเปิดอีกครั้งก็ต่อเมื่อการพิจารณาของคณะกรรมการควบคุมโรคของกรุงเทพมหานครจะทำการประเมินอีกครั้งว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมจากการตรวจในวันนี้หรือไม่อย่างไรค่ะและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะคะที่พื้นที่เขตบางแคขอขอบคุณ AIS 5G ค่ะ
ขอบคุณครับคุณเจี๊ยบครับ มีรายงานบอกว่าที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยวันนี้สาธารณสุขจังหวัดบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก10รายแล้ว10รายที่ว่าเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกับกรณีของตลาดย่านบางแคด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดวันเดอร์แล้วก็ที่ตลาดบางแค อันนี้ก็เป็น รายงานความคืบหน้า